สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่วัดอินทารามวรวิหารนะครับผมอยู่ตรงตลาดพลูนะครับ ที่เราเห็นอยู่ข้างหลังนี้ มีตลาดแล้วก็ของกินนะครับผมเยอะมากเลย แล้วก็ ยังมีการแสดงแสงสีเสียง แล้วก็มีเชิดสิงโตนะครับผม อย่ารอช้าครับเราไปชมกันเลยดีกว่าครับ
ความดีขององค์ท่าน ยังจารึกบันทึกไว้อยู่ในหัวใจอยู่ในดวงใจอยู่ในบนพื้นแผ่นดิน แล้วก็บำรุงทรัพย์ไฟที่เป็นแสงสว่าง ได้มาทุกบาททุกสตางค์ก็ โดยจะมีทั้งพระอาจารย์มหา
ก็ขอเชิญร่วมทำบุญกัน ครับผมนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านบริษัทกอห้าเพื่อการยนต์จำกัดครับผมขอบคุณบริษัทสหโบราณอิมพอร์ต19 การแสดงในวันพรุ่งนี้ นี่ครับพนาดลครับ ความสามารถ ของทีมงานลูกช้างเมืองเจริญก้าวหน้านะครับผม เฮงๆรวยๆนะครับสำหรับท่านที่ได้ชมได้ดู นะครับ
จะรักษา ก็ให้ไปมาของ